เฮ้ยโต้วันเนี้ยกูไปเจอพี่ต้นมาเว้ยแต่งตัวโคตรเท่
ใช่เหรอ
เออแล้วมึงลองคิดสภาพถ้าพวกเราไปแต่งตัวเหมือนพี่เขามึงว่าพวกเราจะเท่เป้าวะ
เราลองแต่งบ้างปะล่ะเอาแบบเด็กฝึกงานทุกคนแต่งตามพี่ๆเขาเลย
เออน่าสนใจดีว่ะเดี๋ยวไปกัน
ไปดิ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับตากล้องมือหนึ่งของบริษัทเรานะคะ
กู editor
เฮ้ย กูเนี่ย editor มึงใครเนี่ย ไปกันต่อ
กันต่อ
เอาสวัสดีค่ะพี่เบน
โอ้สวัสดีครับ
อาบน้ำเหรอคะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
อ้าวพี่เบนสวัสดีครับ
พี่เบนสวัสดีค่ะ
ลุงเบน
พี่นัทขอแก้อันเนี้ย
เนี่ยตรงเนี้ยแก้ได้ไหม
ได้
แล้วตอนแจ็คบอกว่าแจ็คไม่เอาท่อนเป็นไก่ย่างเพราะว่ามันดราม่าเอาออกให้หน่อยได้ปะ
เดี๋ยวตัดออกให้
เอาอันนี้ออกด้วยนะคะ
ไม่เราเดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยแล้วก็ส่งลิงก์มาด้วยนะ
ใส่ไวโอเวอร์ตรงนี้ด้วยนะคะพี่
โอ้ย
พี่ต้นหนูเก็บให้ค่ะ
เอ้าฟองเฮ้ยนึกว่าพี่ต้น
โห
ไม่ขนาดนั้น
ไม่คือแบบมองไปแบบก็คือนึกว่าพี่ต้นเลยเมื่อกี้อะไอ้ฟองกินอะไรอย่างกินข้าวปะ
ฟองไหนวะ ฟองไหน
พี่ต้นเอ้ามาเมื่อไหร่เนี่ย
เพิ่งมาพี่เพิ่งมา
แล้วฟองไปไหนเนี่ยก็เมื่อกี้ยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ไม่ใช่แล้วนี่ใครกินมา
หนูกิน กินไหมคะ
อิ่ม
บ๊ายบายค่ะ
เรียกพี่เหรอ
เอ็ม
ไหนใครจะเล่นเป็นฉัน
เอ็มอยู่นี่ค่ะ
เอมต้องเป็นคนเต้นได้ค่ะ
นั้นมา battle กัน นี่ก็เต้นได้เยาะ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 
Dance battle เริ่ม
ถ้าแม่จะเต้นอะไรขนาดนี้ เป็นตัวจริงไปนะคะ หนูลาแล้วค่ะแม่
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นเอ็นตัวจริง แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ บาย